มาพี่น้อง สิมาเว้าเรื่องคลิป reels ให้ฟังอีกมื้อหนึ่ง หลังจากที่มันมีประเด็นมีข่าว บางคนก็สับสนสิไปต่อบ่หรือสิถอย ก็สิมาเว้าให้ฟังจั่งซี้พี่น้อง คลิป reels หรือโฆษณาใน reels มันมีมาโดนแล้ว บ่แม่นเพิ่งเกิด มีมาเป็น 5-6 เดือน และคนที่เคยเฮ็ดได้ คนที่สร้างรายได้จากคลิป reels ได้ ก็มีหลาย แต่ว่าเขาบ่ได้ออกมาเว้า บ่ได้ออกมาเปิดเผย เพราะว่ามันยังบ่ทันเป็นกระแส หลังจากที่มีหลายๆ คนโชว์รายได้จากคลิป reels ก็มีคนมาสนใจ และก็บอกว่ามันสร้างรายได้ได้จริงจากเฟซบุ๊กส่วนตัวของเฮา มันสร้างรายได้มาตลอด แต่ว่าบ่มีคนออกมาเว้าซื่อๆ คนดังยังบ่ออกมาเว้า ตอนนี้มีการตื่นตัวหลาย ก็เริ่มมีคนดังๆ เพจใหญ่ๆ ออกมาเว้าเกี่ยวกับการสร้างรายได้จากคลิป reels แต่เมื่อมันมีข่าว ระบบการคำนวณเงินของคลิป reels มัน error มันคำนวณเกินจริง จากคนที่เคยได้ปกติเดือนละ 100 200 เหรียญ มันอัพขึ้นไปสูงเกินจริง บางคนเป็นพัน 2,000 เหรียญ อันนี้ทางเฟซบุ๊กก็ออกมาชี้แจงแล้วว่า ระบบมัน error มันคำนวณผิดพลาด แต่เขาก็แก้ไขออกมาให้มันเป็นปกติแล้ว แต่เมื่อมันออกมาเป็นข่าว คนที่เฮ็ดเฟซบุ๊ก คนที่เฮ็ดคลิป reels เริ่มลังเล สิไปต่อหรือสิถอย ก็บอกพี่น้องจั่งซี้ก่อนว่า รายได้จากคลิป reels จากโฆษณาในสตรีมหรือคลิปยาว มันมีจริง แต่บ่ได้มากมาย พอสิร่ำสิรวย สำหรับคนมักมีความสุขในการเฮ็ด เฮ็ดคลิปแล้วมีความสุข อัพชีวิตส่วนตัวของเจ้าของ มันเป็นผลพลอยได้จากการเฮ็ดคลิป แต่ก่อนเฮาอัพคลิปในชีวิตประจำวันของเจ้าของ เฮาก็เฮ็ดกันอยู่พี่น้อง ตอนนี้คลิป reels มันเปิดโอกาสให้สร้างรายได้ได้ เป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งของพวกเฮา บางคนมีสินค้า ขายของ ขายของมันก็เปิดโอกาสให้คนมองเห็น มีโอกาสได้โปรโมทธุรกิจของเจ้าของ ที่มันเป็นกระแสเป็นเรื่องเป็นราวข่าวออกมาบอกว่าเฟซบุ๊กต้มคนไทย มันบ่มีรายได้พอสิร่ำสิรวยจริง อันนี้จักไผต้มไผพี่น้อง มันบ่แม่นการหลอกลวง เพราะว่ามันสำหรับคนที่เขาเฮ็ดมาก่อนหน้านี้ มันก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ นั่นสำหรับเพจใหญ่ๆ เพจที่คนติดตามหลายๆ แต่ว่าคนที่เริ่มเฮ็ดใหม่ สิเอาร่ำเอารวย มีเงินมีทองจากคลิป reels อันนี้คิดใหม่พี่น้อง มันก็เริ่มนับหนึ่ง นับสอง นับสาม มื้อใดที่คนมาเบิ่งคลิปเฮาหลาย แชร์คลิปเฮาไปหลาย นั่นละ ผลตอบแทนการจ่ายโฆษณามันก็หลายขึ้น ถ้าตั้งใจสิเฮ็ดต่อก็เฮ็ดให้มันถืกกฎถืกระเบียบของเขาล่ะพี่น้อง และผลประโยชน์เงินทองมันได้จริง สิได้น้อยหรือสิได้หลายก็แล้วแต่คุณภาพของคลิปเฮา เฮ็ดคลิปที่มีประโยชน์สร้างสรรค์ คนเข้ามาแล้วได้อิหยังกลับไป บ่ว่ารอยยิ้มหรือไปต่อยอดสร้างคอนเทนต์ได้ต่อ ถ้าคลิปเขามีคุณภาพ คนเบิ่งหลายผลตอบแทนก็ตามมา เฮ็ดแบบม่วนๆ พี่น้อง ส่วนรายได้ผลประโยชน์มันสิตามมาดอก ถ้าคนคิดว่าเฮ็ดเดือน 2 เดือนสิมีรายได้หลักหมื่นหลักแสน ถ้าเฮาบ่ดังพอ คอนเทนต์เฮาบ่ดีพอ อันนี้เป็นไปบ่ได้ ต้องค่อยเป็นค่อยไปพัฒนาไปพี่น้อง เอาเป็นกำลังใจให้สู้กันต่อไปเด้อพี่น้อง